มาเด้อพี่น้อง ไงวะ <laughs> อืม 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 นี่หนึ่งใส่อั่วเลือดพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไปกินกันครับ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ อ่ะมื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้เพย นี่บ่แม่นใส่กรอกบ่แม่นใส่อั่ว <laughs> อันนี้เป็นนึ่งใส่อั่วเลือดพี่น้อง อืม มาเด้อครับเด้อมากินนำกัน อืมเมนูอยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง อืมครับอันที่หั่นไว้นะครับพี่น้อง มันจะเป็นไม่จะเป็นเลือดเลย มามามาครับมากินครับ อันนี้สูตรสูตรของเวียดนามดังดังเดิมเลยครับ Xin chào hãy ăn cùng nhau ขับรถจอยวิทมี อืม อืม หอม หอมเครื่องปรุง อืม ลองหั่นละพันเนาะ อืม อืมพี่น้องเด้อ อืมแซ่บหอมอีหลี กินกับส่วนมากเขาจะนี่แหละเขาเวียดนามเขาจะกินกับผักพวกหอมผักร่วมพวกนี้แหละครับพวกกระเทียมพวกนี่แหละ อืม อืมมาเด้อพี่น้องอืม มา อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บ เออ เข้ากันมาก อืม อร่อยจริงๆ หนึ่งใส่สมุนไพรหอมพี่น้อง อืม ผักกรอบยี่ดีนะนี่นานาว อืม อืม แซ่บคัก อืม อันนี้ใหญ่หลดอืม เล็กๆไม่แต่ใหญ่เราชอบ แซ่บ นี่เลย พริก มา มาเด้อครับเด้อทางไก่ทางไก่มากินนำกันครับพี่น้องแซ่บอีหลีกระเทียมน้ำจิ้มเข้ากันและสูตรของสูตรของเวียดนามโดยตรงเลยเข้ากันอีหลีมาอืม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 ชอบสุดอืมอร่อยงอนอืมอืมแซ่บอืมเข้ากันมากเพิ่นสิมัดเชือกสองอันผมซื้อแบบยังบ่หนึ่งมากครับ <coughs> ผมบ่หนึ่งเอามาเด้อพี่น้องไงวะ <laughs> อืมฟินมากพูดบ่ออกความแซ่บอืมสุดยอดมันต้องขาข้าวพี่น้องอ่ะมันบ่ข้าวแต่มันหอมแต่ว่าหนึ่งเป็กหนึ่งโบกอืมโอ้ยว้าวเข้ากันมันเนี่ย <coughs> เรียนเป็นยังหืมอืมอืม อืม อืม สุดขนาด ผักกรอบมาก บอกว่าสุดยอดเลย เอาจากโบกกันนะ มาพี่น้อง อืม สุดยอด น้ำหมดเนี่ย อืม อืม เลือดเดี๋ยวขออภัยหลายแล้วพี่น้องเด้อ อืม หอม มันกลมกล่อมพอดีพอดีเลยพี่น้อง อืมอืม หูยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยลองลองเด้อพี่ ไส้อั่ว ไส้อั่วเลือด สูตรสูตรของเวียดนามสูตรดั้งเดิมของเวียดนามโดยตรงเลยพี่น้องแซ่บอีหลีครับอ่ะวันนี้ผมก็พอสำนีนะครับเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเด้อพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ผมก็ไปแล้วครับวันไหนชาวมุนแซ่บมากินในเบิ้งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ